สวัสดีครับพบกับผม Travel by Teak ใน Channel YouTube นะครับตอนนี้ก็อยู่ ป้ายรถเมล์บริเวณถนนประชาสงเคราะห์นะฮะ สองข้างทางก็มีร้านอาหารเยอะแยะมากมายเลยนะฮะฝั่งนู้นก็มีร้านก๋วยเตี๋ยวเป็ดเจ้าอร่อยนะครับฝั่งนี้ก็มีร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นนะฮะ ก็เป็นอีกที่หนึ่งนะฮะที่เป็นที่ฝากท้องของพนักงานออฟฟิศที่ทำงานอยู่แถวนี้นะฮะ ก็วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมานั่งรถเมล์สายสิบสองจากประชาสงเคราะห์ดินแดงไปที่แยกตึกชัย ข้างโรงพยาบาลรามานะครับ ก็สำหรับตอนนี้นะครับรถเมล์สายสิบสองนะฮะประเภทรถที่ให้บริการก็มีสามแบบนะฮะก็มีรถมินิบัสสีส้มของเอกชนนะฮะแล้วก็มีรถเมล์ สีแดงของขสมกนะฮะเป็นรถร้อนนะครับแล้วก็มี รถ แอร์ไฟฟ้านะฮะเป็นรถ อี วี ของไทยสมายบัสนะฮะทุกคน แต่ว่ารถของไทยสมายบัสก็ยังไม่เยอะนะครับ ซึ่งในอนาคตเองก็คาดว่าไทยสมายบัสก็จะเป็นผู้เดินรถสายนี้นะฮะ เพราะว่าตามกฎของกรมการขนส่งทางบกนะฮะก็คือหนึ่งสายหนึ่งผู้ประกอบการเท่านั้นนะครับ วันนี้เราจะได้นั่งรถมินิบัสสีส้มนะฮะ แต่ก่อนนี้ผมนั่งประจำนะฮะสำหรับรถมินิบัสสีส้มนะครับ คนก็ไม่เยอะนะฮะบ่ายๆแบบนี้นะครับ ขวามือนะครับก็เป็นกรมสุขภาพจิตนะฮะสถาบันราชานุกูลนะครับ ตรงนี้เป็นแยกประชาสงเคราะห์นะครับ ข้างหน้าก็สามารถทะลุไป ถนนจตุรทิศได้นะฮะไปประตูน้ำราชปรารภเข้าเซ็นทรัลเวิลด์พญาไทนะฮะทุกคน ถ้าไปทางขวานะฮะก็ไปทางอนุสาวรีย์ชัยโรงพยาบาลรามานะฮะซึ่งเดี๋ยวรถก็จะเลี้ยวทางขวานะฮะ ไปทางซ้ายนะฮะก็ไปพระรามเก้าไปอโศก หรือว่าไปรัชดาลาดพร้าวได้นะครับ ซ้ายมือนะครับแฟลตดินแดงนะฮะทุกคน ข้างหน้านะครับ การเคหะแห่งชาตินะฮะทุกคน ก็หรูคล้ายๆคอนโดมีระดับเลยนะฮะพวกค่ายของศุภาลัยอะไรพวกนี้นะฮะ สำหรับการเคหะแห่งชาตินะครับ ก็มีสองตึกนะฮะ ตึกสีส้มนี่น่าจะเป็นตึกใหม่นะฮะแต่ว่าตึกสีน้ำตาลนี่ก็น่าจะเป็นตึกเก่านะครับ ส่วนด้านขวามือนะครับก็คือโรงเรียนพิบูลประชาสรรค์นะฮะก็เป็นโรงเรียนที่เปิดสอนสำหรับเด็กพิเศษนะฮะเด็กที่มีความต้องการพิเศษนะครับ ข้างหน้านะครับถนนวิภาวดีนะฮะ ถ้าเลี้ยวขวาไปนะครับก็สามารถไป
ว่า
รอพันรอหนึ่งรออศูนย์ฝึกรอดอได้นะครับโรงเรียนสุรศักดิ์มนตรีแล้วก็
ฮะ เติมเหรอ เออเออรอนั่งนั่งรอตา
มหาวิทยาลัยหอการค้านะฮะทุกคน
เออผมผมแม่ให้หลงขึ้นมาเว้ย ได้จัดไป
หรือว่าถ้าจะไปเซ็นทรัลลาดพร้าวห้าแยกลาดพร้าวดอนเมือง ก็ให้เลี้ยวขวานะครับ
อ่านั่นแหละไอ้โรบินติดตูดไอ้โหลเข้าไปเลย
วัดเสมียนนะฮะ
เฮ้ยบอกว่ารถเสือเพิ่งมา ไปไม่ได้สามอยู่นะ ไอ้สามยังไม่เหรอ ไม่ไม่สามดิไอ้สาม โลดแม่งโคตรห่าง ไปว่ะ เช้าเติมแล้วไม่เหรอ
ซ้ายมือก็เป็นคอนโดของค่ายลุมพินีนะครับ
ยังไม่เห็น มันไม่ได้สามร้อยอีก อะไร รอบแรกรอบสองก็ได้คน สามสองไม่ได้คนยังไม่ได้สามร้อยเลย มาแล้ว ได้ ได้ได้ได้
ข้างหน้านะครับแยกสามเหลี่ยมดินแดงนะฮะ
ยังไม่เห็นโผล่
ซ้ายมือก็เป็นถนนราชปรารภนะฮะ ไปประตูน้ำเซ็นทรัลเวิลด์ได้นะครับ เราก็เห็นอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิอยู่ด้านหน้าแล้วนะฮะทุกคน
ผมเลยบอก
มีรถไฟฟ้า บี ที เอส กำลังวิ่งผ่านอยู่นะฮะ มุ่งหน้าสถานีเคหะนะครับ
มันจะไปไอ้ สภา ให้ย้ายสถาบันอะไรนี่ไง
เรียนถวาย
ตอนนี้มันกำลังเดิน ติดตรงไหนแล้วก็กลับตรงนั้นดอนมือนะ ไปไม่ได้เราก็ไปไปแค่นั้น วันนี้คนอยู่ใกล้ๆแถวๆนั้นเขาไม่ได้ทำงาน
ตอนนี้เราก็เข้าสู่ถนนราชวิถีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
อะไรคะสวัสดีฝั่งนี้จ้า
ตรงนี้ก็มีตลาดนะฮะ มีร้านขายยา ร้านขายเสื้อผ้า นะครับ มีร้านขายรองเท้าด้วยนะฮะ ราคาก็ สามารถจับต้องได้นะฮะ ข้างหน้าแล้วนะครับอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินะฮะ ซ้ายมือนี่นะครับก็จะเป็นท่ารถตู้นะฮะที่จะไปทางมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิต จะไปศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะหรือว่าจะไปเมืองทองธานี ดี เอส ไอ นะฮะหรือว่าจะไป ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะฮะก็สามารถมาขึ้นรถตู้ที่นี่ได้นะฮะไปดรีมเวิลด์นะฮะก็สามารถมาขึ้นรถตู้ที่นี่ได้เช่นกันนะครับ ก็ถ้ารถตู้ก็จะอยู่บริเวณเกาะพญาไทนะครับตรงนี้เขาเรียกว่าเกาะพญาไทนะฮะ ก็ค่ารถตู้ก็อยู่ที่คนละสี่สิบแปดบาทนะฮะถ้าไปธรรมศาสตร์รังสิตนะฮะ ขึ้น ทางด่วนโทลเวย์นะฮะ จ่ายก่อนขึ้นรถนะครับ เดี๋ยวก็จะแนบลิงก์ไปให้นะทุกคน เกาะพญาไทก็มีของขายเยอะแยะเลยนะครับมีเสื้อผ้ามีกระเป๋านะครับ มีรองเท้า ของกินก็มีนะฮะเกาะพญาไทนะฮะก็เลือกซื้อได้นะครับ ส่วนถัดจากเกาะพญาไทไปก็เป็นเซนจูรี่นะฮะทุกคน ตรงนี้ก็มีท่ารถเมล์มีป้ายรถเมล์นะฮะบริเวณอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินะฮะ ท่ารถเมล์ตรงนี้เองนะครับเช้าๆก็จะมีผู้โดยสารขึ้นลงเป็นจำนวนมากนะฮะเพราะว่าผู้โดยสารหลายคนส่วนใหญ่ก็มาด้วยรถไฟฟ้า บี ที เอส นะฮะมาต่อรถเมล์นะครับ เพราะว่าผู้โดยสารบางคนก็จะนั่งรถเมล์ไปทางมหาวิทยาลัยสวนดุสิตนะฮะไปทาง มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทา นะครับแล้วก็ไปทางฝั่งธนนะฮะพระปิ่นเกล้านะครับ ด้านหลังก็มีของขายเยอะแยะเลยนะครับมีรองเท้ามีของกินนะครับมีเบเกอรี่นะฮะ ก็สามารถเลือกซื้อได้นะครับก่อนที่จะขึ้นรถนะฮะ รถเมล์บางคันนะฮะต้องการผู้โดยสารก็จะมาจอดรอผู้โดยสารตรงนี้นะฮะ ถ้าขึ้นรถเมล์ฝั่งนู้นนะฮะก็จะไปทางลาดพร้าวไปทางหมอชิดนะครับ แต่ถ้าขึ้นฝั่งนี้นะฮะก็ไปทางฝั่งธนนะฮะไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลรามาธิบดี หรือว่าจะไป มหาวิทยาลัยสวนดุสิตมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทาหรือว่า ไปในส่วนของฝั่งธนนะฮะพระปิ่นเกล้านะครับ ขวามือก็มีวัดนะฮะ
ตั้งแต่ เสาวรีไปตึกชัยเนี่ย
วัดอภัย
ไม่เห็นมีรถสักคันเลยสายสอง
ทยารามนะฮะ
รถก็ติดอยู่นะ
ซ้ายมือนะครับก็เป็นโรงพยาบาลเด็กนะครับ
ถ้ามันโทรไปบอกเลยไม่เห็นไง
สถาบัน สุขภาพเด็กแห่งชาติมหาราชินีนะครับ
แม่งมุดมุดดินไปหรือเปล่าไม่รู้
ขวามือก็เป็นสถาบันพยาธิวิทยานะครับเป็นในส่วนของโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้านะครับ ถัดจากโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าไปนะฮะก็จะเป็นพระราชวังพญาไทซึ่งสร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่หกนะฮะ ก็อาคารของพระราชวังพญาไทบางส่วนตอนนี้ก็เป็นพื้นที่ของโรงพยาบาลพระมงกุฎนะครับ
ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้โรบินออกมาไล่แก เอาเหลือไอ้โรบินอีกคันนึงไม่เหรอ อ๋อ เรื่องเหี้ย
ซ้ายมือนะครับโรงพยาบาลเวชยศาสตร์เขตร้อนนะครับ
อยู่หลังโอ้โหไล่ซ้ายเลนซ้ายเลนตรงเลนสามมันมันอ่ะไม่ได้เดี๋ยว เออเจอไม่ได้เจอไม่ไม่ปล่อย เออ เออ
ซ้ายมือนะครับองค์กรสงเคราะห์ทหารผ่านศึกนะฮะ
ตายก่อนนะ ทำไมก่อนดีกว่า ตั้งแต่ ตั้งแต่สองรีมาเนี่ยไม่มีรถสามสิบสองคัน รถนั่งติดยาวเนี่ย
ขวามือนะครับวิทยาลัยพยาบาลกองทัพบกนะครับ เส้นราชวิถีนะฮะตั้งแต่หลังวิ่งมาจากอนุสาวรีย์ชัยนะฮะ หน่วยงานราชการก็จะเยอะเลยนะครับ ขวามือนะครับวิทยาลัยแพทยศาสตร์พระมงกุฎเกล้านะครับซ้ายมือก็เป็นโรงเรียนสอนคนตาบอดแห่งประเทศไทยนะฮะ เดี๋ยวพอรถเลี้ยวออกแยกหน้านะครับผมก็จะลงแล้วนะฮะข้างหน้าก็คือแยกตึกชัยนะครับ
โอ้ยสภาพจอดอยู่ตึกชัย
ซ้ายมือนะครับก็เป็นโรงพยาบาลรามานะครับ
สภาพจอดอยู่ตึกชัย
ด้านขวามือนะครับก็จะมีร้านกาแฟของคนพิการอยู่นะฮะชื่อว่าร้าน เอ พี ซี ดี City Plus Bakery and Chocolate Cafe นะครับก็มาอุดหนุนกันได้นะฮะ ข้างหน้านะครับก็ไปสามเสนนะฮะไปดุสิตนะฮะทุกคน ข้างหน้านี่มีทางรถไฟด้วยนะฮะเป็นทางรถไฟที่วิ่งออกมาจากหัวลำโพงนะทุกคน แต่ว่า รถที่วิ่งเข้าออกหัวลำโพงก็มีน้อยลงนะฮะเพราะว่าขบวนรถด่วนพิเศษรถด่วนรถเร็วนะฮะย้ายไปที่สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ แต่ว่าเสาร์อาทิตย์นะฮะที่หัวลำโพงก็ยังคงคึกคักนะฮะเนื่องจากว่า ยังมีรถนำเที่ยวนะครับคอยให้บริการนะฮะ ก็ถึงแยกตึกชัยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับตรงนี้ก็คือถนนพระรามหกนะฮะก็ขอปิดคลิปแค่นี้นะครับคลิปต่อไปไปทำอะไรไปเที่ยวที่ไหนอย่าลืมกดติดตามช่อง Travel by Teak นะครับเก็บเรื่องราวการเดินทางมาฝากกันนะครับแล้วพบกันใหม่นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยสวัสดีครับ